Quest ชื่อว่าเรื่องปรัมปราใช่ไหม เหมือนกับว่าเราจะได้ skill สวรรค์สังหาร เดี๋ยวเราไปลุย quest นี้กันก่อน ไป มุ่งหน้าถูกเรื่องปรัมปรา อันนี้
ここへ。
เจ้าม้าคาเงะคู่ใจ อ่ะ สายลม นำพา ควบไป เฮ้ย เหมือนเราเจอแขกไม่ได้รับเชิญครับ เอาสักหน่อยไหม พวกมองโกหรือเปล่า สักหน่อยสิครับ อย่าไปกลัว นี่มีนกอินทรีด้วย มาสู้กับข้าในวันนี้ <laughs> กดสามเหลี่ยมค้างไว้ มันจะมีหลอกเลยครับ อาจจะ อาจจะจะ อะไรนะอ้าวทำเป็นหลอก แต่ไม่ได้หลอก เอาไปอีกหนึ่งคน ไหวไหม ไหวไหม ไหวก็โอเคครับผม อ๋อ นี่มีตัวประกันด้วย
Бусад samurai шигээ томроо тонил.
มีตัวประกันด้วย โอ้โห ไม่เนี่ย โอ้ย แบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบตจะหมด โดนซะ โอ้ยโอ้ยยังไง ยังไง เฮ้ย มันจะ มันจะเอาแล้ว มันจะ โอ้โห โดนจนได้ครับ โดนซะ โดนซะ หมดหรือยัง เกลี้ยง มา มาช่วย
ここにいます。
อยู่ตรงนี้ครับ มาช่วยตัวประกัน
逃がしてやる。
เดี๋ยวก็เป็นอิสระแล้ว เป็นพระหรือเปล่า
祈っておりました。
เป็นชาวบ้านครับ
道中気をつけよ。
これを感謝の印として。
รับไว้เถอะนะขอรับ เป็นการขอบคุณของข้า ให้อะไรมา เหมือนให้ อี เอ็กซ์ พี ไป มานี่เจ้าคาเงะ ไหนดูซิ ไกลแล้วครับ ไปด้วยกันไหม
このご恩決して忘れまい。
ข้าจะไม่มีวันลืมเลยขอรับ อ่า ไม่รู้มันอยู่ข้างบนข้างล่างเราตามสายลมไปก่อน ตอนนี้เราอยู่บนเนิน อ๋อ ลมมันพาลงไปข้างล่างครับ เอ้ย โอ้ยโอ้ย กระโดดสูงจัง ไหนไหน อ๋อ นี่ครับที่สะพาน เฮ้ย มีนกบินอ่ะ เนี่ยมันชอบมีอะไรแบบมาขัดขวาง คือถ้ามันมีนกอย่างเงี้ยครับ แสดงว่ามันจะพาไปหาสิ่งของ ปะ
かけろ影。
เดี๋ยวเราบินตามนกก่อน นกมันพาไปไหนอะ อ๋อ นกมันพามาตรงนี
どなたかお助けを。
้ เทพสุสโนโอะคุ้มครองข้าด้วย
ムクロだ。
ร่างและวิญญาณ มีคนกำลังดีด เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรบอกผมด้วยนะครับ
誰が殺した？
ใครกันที่ฆ่าผู้คนเหล่านี้
恐ろしい侍です。
นักรบที่น่าครั่นครามเขาบังคับให้อาตมาเล่าตำนาน
奴は重則の試練一戦について教えろとわがえていました。
กระบวนท่าสวรรค์ลงทัณฑ์ของชิโงชิเงโนริ
答えを得られぬと知るや
เมื่อคำตอบที่ได้ไม่เป็นไปตามต้องการเขาก็หน้ามืดด้วยโทสะและเข่นฆ่าทุกๆคน
怒りに任せ切りつけたのです。
答えとは何だ？
มันต้องการรู้เรื่องอะไร
見当もつきません。
อาตมาไม่มั่นใจเลยท่าน
語りを聞かせろ。
ข้าขอฟังเรื่องราวทั้งหมด
狙いを見定める。
ต้องรู้ให้ได้ว่ามันตามหาอะไรอยู่
対馬に
ครั้งผู้คนเริ่มมาอาศัยบนซึชิมะ
人の移り始まるほど異様な雷と大風島を襲いけり。
มีพายุฟ้าคะนองอันแปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวก่อตัวขึ้นทั่วทั้งเกาะ
雷の来たる土より稲妻の獣いでたり。
เมื่อใดก็ตามที่ฟ้าผ่า เหล่าอสุรกายฟ้าจะปรากฏกายขึ้น สัตว์ร้ายเหล่านี้รื้อทำลายหมู่บ้าน
獣さが荒ければ
ก่อให้เกิดความตายและความพินาศ
里にて暴れ破壊の限りを尽くす。
เคลื่อนที่รวดเร็วเกินหวังจะหยุดยั้ง
早くて防ぐことをあたわず。
แต่ชาวบ้านพอจะรู้จักบุรุษผู้หนึ่ง
かの稲妻の獣を果たしあたう者あらば
ที่อาจต่อกรกับอสูรสายฟ้าเหล่านั้นได้
重則のみぞとて
นั่นคือชิเงโนริ
吉と対馬第一の早技の武者を頼みけり。
นักดาบที่ว่องไวที่สุดในซึชิมะ ชิเงโนริไม่เคยแพ้ต่อการต่อสู้ตัวต่อตัว
重則刀を持って余人に遅れを取らず
หลังจากขัดเกลาฝีมือนานหลายปีเขาก็คิดค้นท่าสวรรค์ลงทัณฑ์ขึ้นมา
編み出したる秘剣を試練一戦と称す。人の眼にて見ることあたわざる技なり。重則は
เป็นการโจมตีที่รวดเร็วเกินตามองเห็น ชิเงโนริล่อให้เหล่าสัตว์ร้ายมายังชายหาดเวิ้งว้างแห่งหนึ่งที่โคมัตสึ
村の獣を釣り出して小松ヶ浜へ誘いたり、砂が捕らえる獣足、獣二人と渡り合い、稲妻に砂は灰となり木は炭となる。
อาศัยผืนทรายช่วยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ การต่อสู้นี้เปลี่ยนทรายเป็นเถ้าถ่าน และฟอกสีใบไม้จนกลายเป็นสีขาว
ここぞとばかり重則は試練一戦なれぎりで
ท่าสวรรค์ลงทัณฑ์ของชิเงโนริ เฉือนผ่านร่างของเป้าหมายเร็วเกินกว่าที่จะหลบหลีก
最後の獣が発るほど、雨雲去りて空は晴れ、
เมื่ออสูรตัวสุดท้ายล้มลง มวลพายุสลายไป
対馬は事の中にけり。
และซึชิมะก็ปลอดภัยดังเดิม
その後
ชิเงโนริเริ่มปลีกตัวไปใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลผู้คน
重則隠れ住みていで会う者もまれなり。
มีเพียงศิษย์บางคนที่ตามหาจนพบ
類なき勇と腕とを示しし者のみに
และมีเพียงผู้ที่กล้าหาญที่สุดแล้วมากทักษะที่สุดเท่านั้นที่คู่ควรการรับถ่ายทอดสวรรค์ลงทัณฑ์
試練一戦の奥義を伝う。大風来たる時
เมื่อพายุใกล้เข้ามา
刀を重則のいおりに捧ぐ。
ดาบจะถูกนำไปวางบนสุสานชิเงโนริ
ありどころを知る弟子の
โดยลูกศิษย์ที่รู้ตำแหน่งของมัน
また獣しいぞ剣との思いなれば
ณ จุดดังกล่าวเพื่อป้องกันการโจมตีของเหล่าสัตว์ร้ายในธรรมชาติ
なり。
โอ้โห
犯人の狙いは重則の技の会得。
ฆาตกรต้องการเรียนกระบวนท่าสวรรค์ลงทัณฑ์ของชิเงโนริ
そやつに渡すわけにはいかぬ。
ฟังดูอันตรายหากนำไปใช้ในทางที่ผิด
どっちへ行った？
มันไปทางไหนแล้ว
女が橋の方へ逃げると
สตรีนางหนึ่งวิ่งหนีไปทางสะพานใกล้ๆ
そやつも。
นี้เขาไล่ตาม
始末をつけさせねば。
อ่านไม่ทันละ ทุย Quest สวรรค์สังหาร โอ้โห ดูท่าทางจะเป็นท่าแห่งตำนานครับ ฟันแบบมองไม่ทัน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ท่านั้นมา เราจะต้องตามใครบางคนไปครับ มา สายลมไปทางไหน ไปทางนี้ก็ไปทางนี้
講師が言っていた橋。
นั่นคือสะพานที่นักดนตรีคนนั้นพูดถึง
泣き声がする。どこだ？
มีเสียงร้องไห้มาจากทางไหนกัน น่าจะใต้สะพานครับ อุ้ยเสียงร้องไห้ครับ อยู่ใต้สะพาน ลงไปดูกันเร็ว เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
お侍様、みんな
นายท่าน มีคนตายมากเหลือเกิน
殺されちゃって。
犯人を見たのか？
เจ้าเห็นหน้าคนร้ายไหม
知り人でした。
ข้ารู้ว่าเป็นใครเจ้าค่ะ
古賀康平。
ยาซึฮิโร่โคกะ
聞いた名だ。
ข้าเคยได้ยินชื่อเขาเป็นนักรบของตระกูลยาริกา
槍川家の郎党だな。顔はわかるか？
ยาริกาวะ เจ้าจำหน้าเขาได้ไหม
忘れたくて忘れられません。
ใบหน้าที่จดจ้องมานั้นข้าคงไม่มีวันลืม
ついてこい。橋の向こうに足跡があるはずだ。
ตามข้ามาข้าอาจแกะรอยของมันได้อีกฟากหนึ่งของสะพาน ตามข้ามาไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงต้องเป็นคนพูดป่ะวะ เฮียอ๋อ ให้เรามารวมกันที่สะพานก่อน แล้วค่อยตามข้ามาใช่ไหม
蹄の跡、
รอยกีบม้า
急いで逃げたのか。
ยาซึฮิระกำลังหนี หนีไปทางไหน หนีไปทางไหนล่ะ ไหนรอยเท้าอยู่ไหน ตามยาซึฮิระไป นั่นไงรอยเท้า
古賀について他に知っておるか。
เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับยาซึฮิระโคกะอีกบ้าง
幾年も前に
รู้เพียงเขาเคยเป็นบริวารของตระกูลยาริกาวะเมื่อหลายปีก่อนเจ้าค่ะ
槍川家に仕えていたことしか。
槍川家は反乱の後離散し、家臣も追放されたはずだ。
หลังจากที่กบฏถูกปราบปรามตระกูลก็ถูกยุบบริวารต่างๆก็ถูกปลดออก ปลดออก
古賀は対馬を離れ、
หรือกันว่าเขาจากไปจากซึชิมะแล้ว
蒙古襲来の折に戻ったとか、
แต่เมื่อมองโกลเข้ามาลุกราน
その後のことは分かりません。
เขาก็กลับมาแต่ข้าไม่แน่ใจว่าเขามาจากไหน
いずれにせよ、
มันไม่สำคัญอีกแล้ว
あのような所業は許さぬ。
มันไม่สมควรได้มีชีวิตต่อไปจากหลังทำเช่นนั้น อ๋อ ตระกูลนี้เป็นกบฏครับ มันก็จะเป็นแบบปัญหาทุกทุกประเทศอะเวลามีภัยร้ายก็จะมีคนบางคนที่แบบยอมทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแบบให้เอาชีวิตรอดนะครับ เหมือนเหตุการณ์ใกล้ๆละเวกไอ้ละแวกแถวบ้านเราเนี่ยแหละฮะ
この先、敵陣があるようだ。
<laughs> ข้างหน้าพวกมันตั้งด่านอยู่ ไหนวะ ยังมองไม่เห็นเลย ภาพซูมใกล้นะฮะอันนี้ภาพซูมใกล้เกินไป อ๋อทางขวาแน่เลย นี่รอยกีบเท้า กีบม้า รอยเท้าม้า
蒙古だ。
ทหารมองโก
隠れろ。
ซ่อนตัวซะ กี่คนวะเนี่ย เดี๋ยวเราสแกนดูสิ เราจะประจันหน้าหรือเปล่า หรือเราจะเป็นตุ๊ส ไม่ตุ๊ดดิ เราเป็นนักรบอยู่แล้ว
腕試しと行くぞ。
ออกมา มึงออกมา สำแดงฝีมือให้ข้าเห็นหน่อย
Like
มาแล้วครับ samurai เฮ้ย โอ้โห เราพลาดท่าครับ โดนหลอก <coughs> โดนหลอก <coughs> อุ้ย มีกระโดดแทงด้วย มันเก่ง <coughs> มันเก่งขึ้นมันเก่งขึ้น โอ้โหมัน มันทำอะไรข้าน้อยข้าน้อย โดนซะมึง โดนซะมาอีกไหมมาอีกไหม เข้ามาเข้าเข้าอุ้ยโอ้โหโจมตีจากข้างหลัง โจมตีจากข้างหลังไม่แมนไม่แมนเลยไม่แมนโจมตีจากข้างหลังเหรอ มา ตายซะ ตายซะเธอ โอ้ยมีธนูครับไหนไหนไหน หลบธนู ตายซะตาย หยุดความเจ็บปวด ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ เรียบร้อย ชาวบ้านออกมาได้แล้ว
古賀の姿がどこにも見つかりません。
ข้าไม่เห็นยาซึฮิระโคกะเลยเจ้าค่ะ
古賀康平という者を追っておる。
เรากำลังไล่ตามบุรุษที่มีนามว่ายาซึฮิระโคกะ
さっきまで
เขาเพิ่งไปเองขอรับ
櫓におりました。
ก่อนหน้านี้เขาอยู่ในหอสังเกตการ
まさか蒙古と。
ร่วมมือกองทัพมองโกหรือขอรับ
はい。ですが言い争いを。
แต่คืนก่อนพวกเขาโต้เถียงกัน
重則という言葉は
จับความได้เพียงว่า
聞き取れました。
ชิเงโนริ
櫓を調べる。
ข้าจะไปดูที่หอสังเกตการเจ้ารีบหาที่ปลอดภัยก่อนทหารมองโกจะมาถึง
新手が来る前に身を隠すがよい。
ตัวละครเดิมพูดผมเปลี่ยนไปสามเสียงแล้วดัดเสียงไม่ถูกแล้ว <laughs> หอสังเกตการอยู่ไหนอ๋อโอเค กดค้างเพื่อเปิด ไม่มีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม เปิดทำไมอ่ะ
古賀は何をしておった。
โยชิฮิระมันวางแผนอะไรอยู่
白い葉、
ใบไม้สีขาว
稲妻で色が抜けたかのようだ。
ราวกับต้นไม้ในตำนานที่ต้อง สายฟ้าจนสีซีดที่โดนสายฟ้าจนสีซีด
重則の話は蒙古にも伝わっておる。
พวกมองโกมีตำนานของชิงเงโนริในอีกรูปแบบมันคงอยากจะเทียบกับรูปแบบของนักดนตรีนั่น
古賀は法師の語りと比べたのか。
อ่า
試合場だ。
สนามประลอง
これを探しておったか。
มันตามหาสิ่งนี้นี่เอง โอ้มองโกก็ศึกษาตำนานของญี่ปุ่นเหมือนกันครับ อ้าว มันให้ขึ้นมาที่หอสังเกตการ เพื่อให้อ่านสามอย่างนี้นะได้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 ลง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 
古賀は
ยาซึฮิระกำลังตามคนที่สอนกระบวนท่าสวรรค์ลงทัณฑ์ของชิ
いずこかで試練一戦を伝授されるつもりだ。
この近くに
เงโรริให้มันได้ ใบไม้สีขาว
白い葉をつける木があります。
มีต้นไม้ลักษณะนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เจ้าค่ะ
そこが行き先。
นั่นแหละทางที่มันไป
助かったぞ。
เจ้าช่วยข้ามากพอๆแล้วไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกับ
安全な場所へ逃げろ。
承知しました。
คนอื่นเถอะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
あのけだものを倒してください。
หวังว่านายท่านจะลงโทษเจ้าใจมารนั้นได้ เดี๋ยวข้าจะลงโทษเจ้าใจมารนั่นให้เอง
白い葉の木を見つけねば。
ข้าต้องหาต้นไม้ที่มีใบสีขาวให้เจอ นี่ข้าดัดเสียงอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ต้องหาให้ยากครับ มันมีเครื่องหมายแว่นขยายอยู่ตรงนั้น คางเงะมานี่เร็วหมามา
来い。
วิ่งมาคางเงะ ให้ข้าขี่หน่อย ไป ใบไม้สีขาว ใบไม้สีขาว ที่ที่มีใบไม้สีขาว ใบไม้สีขาว ตามหาใบไม้สีขาว เอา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 บักบักหรือเปล่า <laughs> กับตัวตัวค้างเลย ทางนี้หรือเปล่านะ แต่ทางเนี้ยผมเคยวิ่งมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่แบบเล่นแบบ โอ้ ข้างบนมันจะมีเหมือนศาลเจ้าอยู่ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีใบไม้สีขาวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิใบไม้สีขาว ลมมันพัดไปทางไหนนะ ได้ไม้ยิว เอามาทำไมอะไม้ยิว เดี๋ยวดูซิต้นไม้สีขาว เจอแต่เปลวเพลิง ปึ๊บ ต้นไม้สีขาว นั่นไง ใช่ไหม นั่นไงต้นไม้สีขาว ผมเคยขึ้นมาบนศาลเจ้านี้แล้วครับ มันเป็นศาลเจ้าแห่งไฟ เราก็จะได้เครื่องประดับครับ อันนี้ต้องโดดไปใช่ไหม อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะแต่ว่ามันจะมีศพคนคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
白いあそこだな。
อ๋อ มันคนละ quest กันครับ มันให้สำรวจนี่ฮะ
あれか。
เจอแล้ว
白い葉、
ใบไม้สีขาว
稲妻で色が抜けたかのようだ。
ราวกับต้นไม้ในตำนานที่ต้องสายฟ้า อ่านไม่ทันนะคำสุดท้าย เราจะลงไปหาต้นไม้สีขาวกัน ลงทางนี้ได้ไหมวะ ขาจะหักไหม อ๋อ ลงทางนี้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า มีให้ลง ค่อยๆลงไป เอ้ย เอ้ย ขาจินกับหัก ลงดีๆ ลงดีๆ ลงไหน มาเร็ว คางเงะ เราตั้งชื่อมาว่าคางเงะฮะ เป็นสีดำด้วย ไป นี่จะเป็นที่ที่เรามาเอา เฮ้ย มีซากศพครับ ประจันหน้าเลยครับผม
俺はここだ。
ข้าอยู่นี่ มา อย่ามาล่อหลอกข้าอีกเดี๋ยวมันจะหลอกไหมจะหลอกไหม เฮ้ยไม่ได้แดกผมหลอก มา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 อีกตัวหนึ่ง บับเข้าให้ ได้แต้มเทคนิคสะบัดดาบ เอาเลือดออกจากดาบทีนึง เก็บเข้าฝัก ไหน ให้นมให้ลมนำทาง ลมมันชี้ไปทางนู้นครับ เห็นคบเพลิงละ มีเกวียนด้วย หยุดเถอะเขาบอกทุกอย่างที่รู้แล้ว
人のうめき声。
มีคนกำลังถูกทรมาน ใครกำลังถูกทรมานอยู่ มีคนถูกจับตัวอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งโอ้โห เพียบเลยครับ ถ้าเรา โอ้โห มันเยอะ เราจะลองสเตลไหม หรือว่าเราจะ เราจะปะทะปะทะซึ่งหน้า เดี๋ยวเราลองสเตลดูดีกว่าครับ โอ้โห เยอะไปนะ อาจารย์หน้าเลยดีกว่า
さあ、かかってこい。
มา ขาคัตเตโคยมาสู้กับข้ามา เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ มะ บักเข้าให้ มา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 บักเข้าให้ ดาบพี่คมน้อง ดาบพี่คม ดาบพี่คม ใช้หั่นแซลมอน มามามา มามาโดดมา โดดมาน้อง อุ้ยโอ้โหกันไม่ทัน เสียฟอร์มหมด โดดมา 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 อุ้ยมิธนู ธนู จัดการธนูก่อนครับ คนธนูไหน ไหนคนธนู เอาเอาเสียฟอร์มเลยกระโดดไม่โดน หาธนูไม่เจอ ธนูไหน เจอแล้ว เจอธนูแล้ว ซุ่มเหรอ ซุ่ม ซุ่มเหรอ ข้างหลังมา อุ้ย โอ้โห หลบไม่ได้นี้ นี่เจอธนูแล้ว ล้มเลยล้มเลย ยิงที่เข่าสุด โหมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ อืม มา มา เข้ามา เข้าเข้ามา ตัวตัวแล้ว ตัวตัวแล้วตัวตัวแล้ว ตัวตัวแล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้มโอ้โหพี่เบิ้มพี่เบิ้มใจเย็นพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มโดนกระบวนท่าปานวาลี อือหือ โอ้โห พี่เบิ้มพี่เบิ้มเอา พี่เบิ้มโดนวาง โดนเข้าไป จะ เราประมาทไม่ได้นะฮะ ประมาทไม่ได้เลย พี่เบิ้มทุบแรงมาก เฮ้ยมีอะไรให้เก็บอ่ะอ๋อมีลูกธนู เดี๋ยวเข้าไปช่วยคนที่อยู่ข้างใน เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ทันฮะ นี่ใคร
やむを得んのだ。
นี่ใคร อย่าบอกนะว่า เขาคือ คือใครพูดเร็วๆมีคนร้ายชื่อ
犯人は蒙古を連れた男か。
มีคนชื่อยาซึฮิระ
祖父から試練一戦を授かるため
เขาอยากเรียนกระบวนท่าสวรรค์ลงทัณฑ์จากปู่ของข้า
連れ去りました。
祖父の命が危ない。
จึงจับตัวท่านปู่ไปท่านปู่เจ้ากำลังมีภัยพวกมันไปทางไหน
行き先は。
祖父の稽古場、
ลานฝึกซ้อมเก่าของเขาขอรับสนามประลองที่ชายฝั่งโคมัตสึ
小松の海岸にあります。どうか
ได้โปรด
祖父を。
ช่วยเขาด้วยอืม แล้วสายฟ้าก็ดังขึ้น เจ้าของวิชาสวรรค์อะไรนะชื่อวิชาอะไรนะ ชื่อวิชาอะไรอ่านใหม่ดิ สวรรค์สังหาร อยู่ที่นั่นนั่นเองครับ ทางเข้าชายหาดทรายดำอ่าไป
うん。
มาเน่มาเน่
こっちだ、影。
ไปช่วยท่านปู่แล้ว มันไม่ยอมบอกว่าปู่
甲賀に会得させるわけにはいかぬ。
ปล่อยให้ยาซึฮิระล่วงรู้กระบวนท่าสวรรค์ลงทันไม่ได้ เนี่ยครับเวลาเราวิ่งวิ่งอยู่เราเจอรังจิ้งจอกแล้วก็วิ่งตามจิ้งจอกไปครับมันจะพาเราไปเจอแบบเหมือนที่ปลดล็อกเครื่องรางอ่ะ เดี๋ยว test ให้เดี๋ยว test ให้ว่ามันเป็นยังไง นู่นนู่นนู่นรังจิ้งจอกเห็นไหมศาลเจ้าจิ้งจอกอยู่ทางขวา แล้วก็วิ่งตามจิ้งจอกไปครับ ในกรณีนี้เราเห็นละ นี่ เราก็มาไหว้ก่อน ทำความเคารพศาลเจ้าจิ้งจอก แล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อก โอ้ยมีเสียงคนอยู่ข้างล่าง
うん。え、
ไปไปช่วยท่านปู่ก่อนเดี๋ยวท่านปู่ตาย
お前はねえ。
ไหนไหนสายลมนำพาง เดินทางไปสู่ศาลของชิเงโนริ เจอแล้วเจอแล้วอืมเสียงฟ้าร้อง โอ้โหฟ้าผ่า ตามหาสุสานของชิเงโนริ สุสานเหรอสุสานน่าจะอยู่ข้างบนนั่นไง เออใช่ครับ ต่อจากนี้เราคงต้องเดินเท้า โอ้โหฟ้าผ่า
誰かが切り倒して渡ったような。
ต้นไม้ถูกโค่นลงเพื่อใช้เป็นสะพานทางทุย ต้นไม้ถูกโค่นลงเพื่อใช้เป็นสะพานข้ามฟาก นี่มั่นใจว่านี่เป็น side quest ใช่ไหม side quest โคตรยาวเลย ตอนแรกเราว่าจะไปตามเจ้าไอ้คุณหญิง
古賀が連れてきた猛虎だ。
อีกอันหนึ่ง ยาสึฮิระพาทหารมองโกมาด้วย ยาสึฮิระเจ้าทำอะไร เราจะประจันหน้าดีปะ เรา stealth kill ดีกว่า ลอบสังหารนี่นี่นี่ ไปอัปเกรดมีดมาครับมันจะ stealth เร็วขึ้น ได้ยินเสียงเหมือนมีอีกตัวหนึ่งอุ้ยมายืนทำความเคารพอะไรตรงนี้ เออแล้วก็เหมือนแบบว่าเวลาเราเจอสุสานเว้ยมันจะโค้งคำนับเอง เอาเราเจอตัวละ อันนั้นก่อนดีกว่า เหมือนบอทมันไม่ค่อยเก่ง stealth ง่ายกว่า ค่อยๆเจือนเข้าไปเจือนเข้าไป อืมปาดขาก่อนนี่โหนี่ครับสุสานดาบ มีดาบเต็มเลย จ้วงจ้วงเข้าไปจ้วงเข้าไป
他に手はない。
ไหนไปทางไหนอีก โหมีดาบปักดาบปักเต็มเลยครับ เหมือนเป็นสุสานดาบ
あれが試合場に違いない。
นั่นเป็นนั่นต้องเป็นสนามประลองของชิเงโนริแน่
遅かった。
ข้ามาช้าไปอุ้ย
古賀は何をしておった。
ยาซึฮิระมันวางแผนอะไรอยู่
古賀め、
น่าสลดนัก
なぜ殺した。
เขาถูกยาซึฮิระฆ่าตายโอ้ไม่นะคุณปู่ ไม่มีอะไรต้อง stealth แล้วอันนี้ ดูอันนี้ก่อน
いつからあるのだろうな。
ดาบเล่มนี้ผ่านการประลองมามาก
足跡だ。
รอยเท้ายังใหม่อยู่เลย
新しい。
เฮ้ย โอ้โหแต่งตัวโคตรเท่โคตรเฟี้ยว
古賀康平、
ยาซึฮิระโคกะ
槍川の狼藉者め。
มือเชือดของเหล่ากบฏ
昔のままだな。
การเวลาไม่ทำให้เจ้าเปลี่ยนไปเลยเจ้าเป็นเพียงเด็กน้อยเมื่อครั้งที่ยาลิกาวะลุกเป็นไฟ
槍川が焼かれた様をお前は知らぬであろう。このじゅうごねんもの間、
เป็นเวลาสิบห้าปีแล้วที่ข้าใฝ่ฝันว่าจะฟันชิมุระให้ถึงกระดูก
わしは志村を切り殺すためだけに生きてきたのだ。
叔父上に会うことはかなわぬぞ。
ชีวิตเจ้าไม่ยืนยาวพอที่จะเผชิญหน้ากับท่านหรอก
あのじじいから
ตาเฒ่าสอนกระบวนท่าในตำนานให้ข้าก่อนที่ข้าจะฆ่าเขา
死に際に試練一戦を授かったぞ。その身で受けよ。
ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง แย่เด้อ เรากำลังจะโดนท่าสวรรค์ลงทัน เรากำลังจะโดนท่า ฟาดฟันในพริบตา เตรียมดูแตกเตรียมดูตัวผมแตกได้เลย อือหือ โคตรเท่ ใครจะไวกว่ากัน นี่เหรอกระบวนท่า สวรรค์ลงทันเหรอไหน ไหนพี่จะฟันให้สวรรค์แตกเลยสวรรค์ลงลง ไหนอะ ไหนสวรรค์ลงทัน โอ้นี่ไงนี่ไงเจอละ
早い。
เร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก
おい、随分とのろまだな。
รออะไรอยู่เล่าไอ้หนูเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงเรียกใครไอ้หนู
それは違う。この場で
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาดาบเก็บเข้าฝักแล้วครับ
見極めておる。
เดี๋ยวดูท่ามันดิโอ้ยนั่นน่ะ อืมโอ้ยจ้า เจ้าอืม โดนซะ อ๋อมันเป็นท่า อี ไอ ป่ะครับ อี ไอ อี ไอ เหรอ แต่เย็นนี่ก่อน สวรรค์ลงทันเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลงทันแล้ว มามามา จะตายแล้วโคกะยาซึฮิระเจ้าต้องตายด้วยดาบข้า
つかめた。
โอ้โหสามเหลี่ยมโอเพื่อใช้สวรรค์สังหาร อุ้ยเฮียโดนฟ้าผ่าเลย โอ้ยสวรรค์สังหารครับ
技のみでは俺には勝てん。
ก่อนกระบวนท่าสวรรค์ลงทัน ไม่อาจช่วยเจ้าได้กระบวนท่าสวรรค์ลงทันไม่อาจช่วยเจ้าได้ ใช่ครับ เก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถหนีธรรมชาติได้ เฮีย โดนฟ้าผ่าแล้วเสียหมาเลย ลำลึกถึงผู้วายชน นี่คือคุณปู่คนนั้นนะมั้งเมื่อกี้ไม่ใช่คุณปู่ปะ สวดมนต์เหรอ
ここで死すべき方ではなかった。
ท่านควรจากโลกนี้ไปอย่างสมเกียรติมากกว่านี้
対馬を守るためにのみ試練一戦を使うと
ข้าขอให้คำมั่นว่าจะใช้กระบวนท่าของชิเงโนริเพื่อพิทักษ์ซูชิมะจากผู้ปองร้ายทุกคน
お主に誓おう。
สวรรค์สังหาร เหยี่ยวสวรรค์จู่โจมฉับพลันราวกับนักล่าแห่งท้องฟ้ากด option เพื่อดูไหนดูซิ อ่าเป็นดาบครับ ไหนลองใส่ซิเหยี่ยวสังหาร แล้วไหนวิชาอะไร วิชา วิชาอะไรนะนี่ไงมาละปรัมปรา กดสามเหลี่ยม โอ เพื่อโจมตีใช้พลังใช้พลังใจหนึ่งแต้ม อ่า ก็คือไอ้โอ้โหดูดาบดิ <laughs> ฝักดาบโคตรเฟี้ยวเลย สามเหลี่ยม โอ อ๋อนี่ครับ นี่ ถ้าสวรรค์ลงทัน